นะคะคลิปนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะอ่าชุดนี้ที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะไซส์ถุงเบอร์สิบนะคะ ประมาณแปดสิบเก้าสิบเซนนะคะ ต้นพันธุ์อย่างที่ให้ดูเลยนะคะ ชุดนี้เราจำหน่ายกันแค่ต้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชุดนี้หนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องใส่ได้สี่ต้นนะคะส่งแบบกล่องเคอรี่หนึ่งกล่องใส่ได้สี่ต้นนะคะหนึ่งกล่องไปรษณีย์ใส่ได้หนึ่งร้อยต้นนะคะ ชุดนี้ลูกค้าที่ต้องการเป็นไซส์กระโดงหรือว่าเป็นกิ่งแพนกิ่งก้านก็สามารถแจ้งได้ ลูกค้าอ่าดูนะคะ ลักษณะลำต้นทรงพุ่มสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ถ้าเป็นกระโดงก็สวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นทรงกระโดงนะคะ ทรงกระโดงสวยดูนะคะ เนี่ยกระโดงก็สวยๆ มีสวยๆอยู่เยอะนะคะ กระโดงชุดนี้เนี่ยดูนะคะ กระโดงก็สวยๆอยู่นะคะ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจะได้แบบสวยๆเลย ถ้าต้องการกระโดงเราก็จะคัดกระโดงให้ไปทั้งหมดนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทถ้วนโปรลดนะคะร้อยห้าสิบเราไม่ขายนะคะ อ่า กระโดงแบบนี้เขาขายกันร้อยห้าสิบเราไม่ขายเราขายแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้หนึ่งกล่องเคอรี่ใส่ได้สี่ต้นหนึ่งกล่องไปรษณีย์ใส่ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยต้นนะคะ อ่า บริการจะส่งทั่วไทยโปรนี้นะคะ จนถึงสิ้นปีนี้นะคะ จนถึงสิ้นปีนี้ถ้าต้องการกระโดงเราจะคัดให้สวยๆแบบนี้เลยเป็นกระโดงนะคะ อ่า ถ้าต้องการกิ่งแพนก็แจ้งได้เราก็จะคัดให้นะคะ ต้องการกิ่งแพนกิ่งข้างกิ่งกระโดงเราคัดให้นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ แอดไลน์แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ไซส์ถุงเบอร์สิบ แปดสิบ เก้าสิบเซน บริการจะส่งทั่วประเทศนะคะ